สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องหมอบ้านยา ช่องที่จะมาเล่ากลุ่มอาการต่างๆ ด้วยองค์ความรู้แพทย์แผนไทยกันค่ะ วันนี้อยู่กับหมอเจนพทปวนิสานุ่มประเสริฐค่ะ วันนี้นะคะเรามากันในหัวข้อเรื่อง 5 สิ่งค่ะ ที่จะมาช่วยบรรเทาอาการท้องผูกหรือถ่ายลำบากของคนเรานั่นเองค่ะ ถ้าเกิดใครอยากรู้คลิปนี้มีคำตอบค่ะ มาสู่สิ่งแรกกันเลยนะคะ ที่จะมาช่วยลดอาการท้องผูกของเราได้นะคะ นั่นก็คืออาหารนะคะ หรือสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นนั่นเองค่ะทุกคน อาหารหรือสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นจะสามารถช่วยแก้อาการท้องผูกได้ยังไงล่ะ ก็คือเข้าสู่สาเหตุแรกของเราที่เราเคยพูดไปนะคะ ก็คือความร้อนในร่างกายเราสูงถูกไหมคะ พอความร้อนในร่างกายเราสูงก็เลยไปเผาให้ก้อนอุจจาระมันแห้งนะคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครนะคะเข้าสู่สาเหตุนี้นะคะ แนะนำให้รับประทานอาหารที่มีฤทธิ์เย็นหรือสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นนะคะ สมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นมีอะไรบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอระเพ็ด ฟ้าทลายโจรนะคะ ลูกกระดอม รากปลาไหลเผือกนะคะ ซึ่งพวกนี้มันเป็นสีสมุนไพรนะคะ ซึ่งสมุนไพรที่มีรสขมพวกนี้สามารถหากินได้เลยนะคะ ตามทั่วไป แต่เราจะกินยังไงล่ะเพื่อให้ปลอดภัยนะคะ ทุกคน อันนี้แนะนำว่าให้ปรึกษานะคะเภสัชกรแผนไทยใกล้บ้านนะคะ ว่าเราสามารถทานยาขนาดไหนนะคะ เพื่อลดพวกกลุ่มอาการความร้อนในร่างกายได้บ้าง แต่ถ้าแนะนำง่ายๆที่หาง่ายๆทั่วไปเลยนะก็คือไม่ว่าจะเป็นยาขมทุกคนน่าจะเคยได้ยิน ยาขมหรือยาเขียวเนี่ยสามารถช่วยลดความร้อนในร่างกายได้นะคะ แล้วก็จะติดพวกสมุนไพรที่ติดถ่ายลงไปด้วยนะคะ ในกลุ่มยาขมยาเขียว ฉะนั้นเนี่ยก็จะมีบางท่านเหมือนกันที่เคยซื้อยาขมยาเขียวมากิน เพื่อแก้อาการท้องผูกนะคะ แต่ใครก็ตามที่ไปซื้อตามมากินนะคะ แล้วอาการไม่ดีขึ้นแสดงว่าเราไม่เข้ากับสาเหตุแรกนะคะ แสดงว่าไอ้ที่เราท้องผูกเนี่ยมันไม่ได้ท้องผูกจากความร้อนนะคะ แต่ใครที่กินยาเขียวยาขมแล้วเราสามารถถ่ายได้ปกติ แสดงว่าอันเนี้ยมันเข้ากับสาเหตุแรกก็คือความร้อนในร่างกายสูงนะคะ กินยาเขียวยาขมก็จะลดความร้อนในร่างกายได้นะคะ พอลดความร้อนในร่างกายได้ปุ๊บอุจจาระที่มันเคยแข็งที่มันเคยแบบขับไม่ออกเงี้ยค่ะ มันก็จะกลับมานิ่มขึ้นแล้วก็ถ่ายออกได้ในที่สุดนั่นเองค่ะทุกคนแต่ถ้านอกเหนือจากเรื่องของยานอกเหนือจากเรื่องของอาหาร ก็จะมีในเรื่องของพฤติกรรมที่เราควรปรับเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเครียดที่บอกไปเนาะ พอเราเครียดร่างกายเราก็จะร้อนมากขึ้น ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราลดพวกกลุ่มอาการทางความเครียดได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการระบบความคิดของเรานะคะ คิดเป็นเรื่องๆนะคะ one by one อะไรเงี้ย อย่าไปคิดหลายเรื่องรวมๆกันนะคะ หรือว่าอย่าจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป สิ่งเหล่านี้ก็จะสามารถลดความร้อนในร่างกายได้นั่นเองค่ะ สิ่งที่2นะคะที่จะสามารถลดอาการท้องผูกได้นะคะ นั่นก็คือกลุ่มอาหารนะคะ หรือว่ากลุ่มยาที่มีฤทธิ์ร้อนนั่นเองค่ะทุกคน กลุ่มอาหารหรือกลุ่มยาที่มีฤทธิ์ร้อนจะสามารถทำให้เราแก้ท้องผูกได้ยังไงนะคะ สิ่งเหล่านี้มันจะแก้ในสาเหตุที่2นะคะ ที่เราพูดกันไปในคลิปก่อนหน้านะคะ นั่นคือเรื่องของลมนะคะ ที่มันมากเกินไปแล้วทำให้เราเนี่ยไม่มีแรงเบ่งนะคะ ยาขนาดหนึ่งนะคะ ที่อยากจะแนะนำก็คือชื่อยาว่าธรณีสันตคาตนั่นเองค่ะ ซึ่งใครหลายๆคนก็คืออาจจะเคยซื้อทานไปบ้างแล้วนะคะ แต่ก็อาจจะมีลักษณะคล้ายๆกัน คือบางคนเนี่ย กินไปแล้วนะคะถ่ายได้บางคนกินไปแล้วถ่ายไม่ได้นะคะคนที่กินไปแล้วถ่ายได้เนี่ยแสดงว่าคุณเนี่ยเข้ากับสาเหตุที่2นั่นก็คือลมเนี่ยมันมีมากแต่มันไม่สามารถพัดพาก้อนอุจจาระเนี่ยออกมาได้นะคะพอเรากินธรณีสันฆาตเข้าไปซึ่งกลุ่มธรณีสันฆาตนะคะเป็นกลุ่มยาฤทธิ์ร้อนนะคะจะทำให้ก้อนลมเนี่ยมันมีกำลังมากขึ้นนะคะแล้วถ่ายเส้นถ่ายลมคำว่าถ่ายเส้นถ่ายลมหมายถึงอะไรนะคะหมายถึงเอาลมเนี่ยที่มันค้างตามร่างกายไม่ว่าอยู่ส่วนไหนต่างๆของร่างกายเนี่ยเอาออกมานะคะแต่มันก็จะพาพวกของเสียในร่างกายออกมาด้วยนะคะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีของเสียในร่างกายเนี่ยหลักๆที่เวลาไปหาคุณหมอเขาก็เลยจะจ่ายพวกธรณีสันฆาตให้ไปด้วยนั่นเองนะคะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่มีกลุ่มอาการในแบบที่2นะคะก็คือไม่มีแรงเบ่งนะคะถ่ายแล้วรู้สึกถ่ายไม่ค่อยสุดนะคะแนะนำว่ากินเป็นธรณีสันฆาตก็จะช่วยได้นะคะนอกเหนือจากกลุ่มธรณีสันฆาตแล้วค่ะก็อาจจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขยับเขยื้อนร่างกายนะคะให้มากขึ้นนะคะทุกๆ15นาทีหรือว่าทุกๆ20นาทีก็ได้นะคะหรือพยายามออกกำลังกายให้ได้นะคะอาทิตย์ละ3วัน2วันอะไรก็ได้แล้วแต่ขอให้อย่างน้อยค่ะให้ร่างกายเรามันได้มีเหงื่อออกได้ขยับได้มีactivity หรือกิจกรรมในการแบบขยับร่างกายบ้างนะคะไม่ใช่แบบนั่งก็นั่งทั้งวันยืนก็ยืนทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะส่งผลเป็นปัจจัยส่งเสริมทำให้ร่างกายเรายิ่งท้องผูกมากขึ้นนั่นเองค่ะมาสู่สิ่งที่3นะคะที่จะช่วยลดพวกกลุ่มอาการท้องผูกได้นะคะนั่นก็คือกลุ่มยาหรือกลุ่มอาหารที่มีรสเปรี้ยวนั่นเองค่ะทุกคนก็คือรสเปรี้ยวเนี่ยมันจะเข้ากับ สาเหตุที่3นะคะก็คือเรื่องของถ่ายแล้วมันเหมือนเป็นของเหลวของเหนียวติดชักโครกนะคะแต่ในลักษณะนี้เนี่ยคือมันจะมีอยู่2แบบคือเราบอกไปว่าไอ้ที่มันถ่ายเหนียวถ่ายติดชักโครกอะค่ะเพราะว่าไฟย่อยมันหย่อนถูกไหมคะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องจ่ายพวกกลุ่มยาฤทธิ์ร้อนนะคะเข้าไปเสริมด้วยนะคะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครมีอาการเหมือนท้องผูกถ่ายแล้วมันเหมือนเหนียวติดชักโครกถ่ายแล้วมันเหมือนยังมีอะไรค้างอยู่ที่ทวารอะไรเงี้ยสิ่งหนึ่งอะค่ะอาจจะต้องกินทั้ง2รสนะคะไม่ว่าจะเป็นรสเปรี้ยวกับรสร้อนคือเอารสเปรี้ยวอะค่ะในทางแผนไทยว่าไว้ว่ารสเปรี้ยวจะไปเพิ่มน้ำถูกไหมคะฉะนั้นเนี่ยเอารสเปรี้ยวไปเพิ่มน้ำก่อนนะคะแล้วก็เอารสร้อนเนี่ยไปช่วยขัดนะคะเอาของเสียที่มันค้างตามท่อตามลำไส้เนี่ยออกมานะคะฉะนั้นกลุ่มยาที่อยากแนะนำก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็นน้ำตรีผลาอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจะเป็นยาธรณีสันฆาตกินคู่กันได้นะคะหรือว่าในบางกรณีอาจจะกินเป็นกระสายเส้นนะคะเปิดทางเดินลมก่อนนะคะให้ลมมันเคลื่อนได้ดีมากขึ้นก่อนแล้วก็ค่อยกินเป็นยาลดเปรี้ยวเพื่อเพิ่มน้ำก็ได้นะคะในลักษณะนี้ซึ่งยาทั้งหมดที่เราพูดมาเนี่ยอันนี้คืออยู่ในบัญชียาหลักทั้งหมดเลยนะคะเราสามารถปรึกษาเภสัชกรแผนไทยใกล้บ้านได้เลยนะคะเพื่อลดกลุ่มอาการตรงนี้ได้นะคะแต่ถ้านอกเหนือจากเรื่องของการรับประทานยานะคะอีกพฤติกรรมที่อยากให้ปรับเปลี่ยนนะคะก็คือเรื่องของการเคี้ยวหรือว่าการรับประทานอาหารนะคะอาจจะต้องเคี้ยวอาหารให้ละเอียดมากขึ้นนะคะเพื่อลดปัจจัยที่ทำให้ไฟย่อยเราหย่อนได้นั่นเองค่ะหรือถ้าเราหิวให้เรากินข้าวเลยนะคะถ้าไม่หิวก็ไม่ต้องกินนะคะเพื่อลดการที่ร่างกายเราอะค่ะใช้ไฟย่อยเกินกว่าเหตุนั่นเองนะคะทุกคนสิ่งที่4นะคะที่จะสามารถลดกลุ่มอาการตรงนี้ได้นะคะนั่นก็คือเรื่องของพฤติกรรมการรับประทานน้ำนะคะซึ่งเราบอกไปในคลิปก่อนหน้าแล้วแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะพูดเพิ่มนะคะ ก็คือพฤติกรรมการทานน้ำเนี่ยก็คือถ้าเกิดเราหิวน้ำเมื่อไหร่หรือกระหายน้ำเมื่อไหร่อะค่ะก็คือให้เราดื่มน้ำได้เลยนะคะณเวลานั้นมันจะได้เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับร่างกายด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหิวน้ำแสดงว่าร่างกายเราค่ะต้องการน้ำนั่นเองค่ะทุกคนแต่เวลาการดื่มน้ำนะคะที่ดีเราควรจะค่อยๆจิบน้ำนะคะไม่ใช่ดื่มแบบว่าเป็นอึกใหญ่อะไรเงี้ยค่ะค่อยๆดื่มค่อยๆจิบนะคะจะทำให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมน้ำไปใช้ได้มากกว่าการที่เราแบบดื่มน้ำเป็นแก้วใหญ่ๆนั่นเองค่ะทุกคน แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะอย่างที่5นั่นก็คือการรับประทานอาหารนะคะที่มีกากใยหรือว่ารับประทานอาหารที่ย่อยง่ายๆนะคะในช่วงที่เราท้องผูกอยู่เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ไฟย่อยของเราอะค่ะทำงานไม่มากนะคะแล้วก็ทำให้ลักษณะอุจจาระของเราอะค่ะออกมาสวยออกมาแล้วไม่หนักจนเกินไปนะคะเราไม่ต้องแบบไปใช้แรงเบ่งเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากจะแนะนำอีกนิดนึงก็คือถ้าสมมติว่าใครท้องผูกในแบบที่1ที่เราบอกไปก็คือท้องผูกแบบก้อนอุจจาระมันแห้งมันแข็งมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแนะนำว่าอย่าไปเบ่งนะคะในห้องน้ำเพราะว่าถ้าเกิดเรายิ่งเบ่งอะค่ะนอกเหนือจากเรื่องของการที่ทำให้เกิดแผลบริเวณทวารแล้วหรืออาจจะไม่เกิดริดสีดวงได้ในอนาคตแล้วอะค่ะมันอาจจะส่งผลทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าลมเสียดหัวใจได้ค่ะทุกคนเพราะว่าในขณะที่เราเบ่งก้อนอุจจาระออกมาค่ะลมที่มันค้างในท้องบริเวณมากเนี่ยเพื่อที่จะผลักดันก้อนอุจจาระออกอะค่ะแล้วถ้าเกิดก้อนอุจจาระมันแข็งมากๆมันไม่ออกเนี่ยค่ะลมที่ท้องของเราอะค่ะมันก็จะดันขึ้นมาบริเวณหน้าอกนะคะทำให้เราเนี่ยมีอาการแน่นหน้าอกได้นะคะหรือถ้าใครเป็นมากๆเข้าเนี่ยมันอาจจะเสียดแทงเข้าหัวใจได้เลยมีอาการจี๊ดๆมีอาการแปลบๆที่หัวใจได้เลยฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครถ่ายไม่ออกอ่ะแนะนำว่าอย่าเบ่งในห้องน้ำค่ะไม่ออกก็คือไม่ออกไม่เป็นไรนะคะแต่ว่ามาปรึกษาคุณหมอดีกว่าค่ะอย่าไปเบ่งเองนะคะเพราะอันนี้ค่อนข้างอันตรายเราสามารถวืบแล้วก็ไปได้เลยนะคะทุกคนฉะนั้นอันนี้ขอเตือนไว้นะคะส่วนกลุ่มยาที่ หมอเจนได้แนะนำไปทั้งหมดนี้ค่ะถ้าเกิดจะให้ดีลองปรึกษาเภสัชกรก่อนซื้อยามาทานเองนะคะก็จะเป็นการดีมากๆเลยเพราะว่าถ้าเกิดเราได้ปรึกษาเขาก่อนเนี่ยเราอาจจะกินยาให้ตรงกับสมุฏฐานโรคมากขึ้นนะคะเพราะว่าเนี่ยท้องผูกเนี่ยก็มีหลายแบบถูกไหมคะยาก็มีหลายขนาดนะคะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องกินยาให้ถูกกับสมุฏฐานก็คือสิ่งที่เราเป็นนะคะเมื่อใดก็ตามที่เราซื้อยาแล้วตรงกับสมุฏฐานที่เราเป็นกินไปแล้วเราก็จะมีอาการที่ดีมากขึ้นนะคะแต่ถ้าเราซื้อมาแล้วเรากินอาการไม่ดีขึ้นหรืออาการแย่ลงแสดงว่ามันผิดกับสมุฏฐานที่เราเป็นแล้วนะคะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราซื้อยาขอให้ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะคะก่อนที่เราจะกินนะคะก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยดีได้อีกนะตอนนี้นั่นเองนะคะทุกคนก็ถ้าสมมติว่าใครนะคะได้มาฟังคลิปนี้แล้วนะคะแล้วมีสาเหตุตรงกับข้อไหนแล้วลองไปรับประทานยาหรือว่ารับประทานอาหารหรือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามที่หมอบอกแล้วมีอาการเป็นยังไงบ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะแล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าหมอเจนจะมาพูดเรื่องความรู้เกี่ยวกับโรคอะไรอีกนะคะก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะจะได้ไม่พลาดสาระน่ารู้ดีๆจากหมอเจนแล้วก็พวกเราชาวหมอบ้านยาด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ